คนวันนี้นะคะเราจะมารีวิว Pop It นะคะ ความจริงช่องนี้นะคะ เราจะทำเป็นพวก squishy Pop It แล้วก็เยลลี่ลูกตาลนะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำเมื่อไหร่นะคะ เรามี Pop It มาแล้วก็เลยจะมารีวิวนะคะ เป็น Pop It นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูชิ้นแรกก่อนเลยนะคะ อันนี้เพิ่งมาส่งนะคะ ตอนแรกนะคะที่เรามีนะคะ ก็คือจะมีอันนี้เลยนะคะ อันนี้คืออันแรกที่เรามีนะ เนี่ย กดดีด้วยนะ แล้วก็อันที่สองที่เรามีนะคะ ของไม่แท้ทุกคน เนี่ยมันมันเป็นช่องๆแบบนี้มันของไม่แท้แล้วก็ไม่มีเสียงด้วยแล้วก็อันนี้ด้วยนะเนี่ยของไม่แท้แต่เราซื้อมาเพื่อเพื่อความน่ารักนะคะเขาขาย ตอนแรกมีหลายอันมากแต่ให้แบบพวกเด็กๆไปหมดแล้วนะคะ ให้ไปสองคนนะ โอเคแล้วก็มีสีอ่าอันนี้ไปแล้วนะคะ ก็จะมาให้ดูกันเลยนะคะทุกคน อันแรกก็จะเป็นนี่หัวใจนะคะ สีพาสเทลนะ
พี่จีน
โอ้เบาๆหน่อย เมื่อกี้มีเรื่องนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียง อุ้ยเสียงดีมาก ฟินอ่ะทุกคน โอ้ย ฟินมากเลย อันนี้ผ่านไปจ้า อันที่สองนะ อันนี้ให้น้องเล่นได้นะ เพราะน้องไม่วนเวียนอยากเล่นแล้ว เป็นดอกไม้นะคะ
เฮ้ยเลขสี่
เบาๆหน่อย ไปเล่นไกลๆไป ไปเล่นบนที่นอนไป นี่นะคะทุกคนเป็น อันนี้คือแบบมันนิ่มอ่ะ แค่ดูนะ ดูนะทุกคนดูนะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะฟังเสียงให้มัน ไม่ค่อยฟินเลย ไม่ฟินเลยด้วยซ้ำไป
เลขสี่
ตอนแรกอะเราซื้อเห็นอะเขากดไอเห็นเขารีวิวฟินมากแต่มันไม่ฟินเลยแต่มันนิ่มอะอืม แล้วก็ คัพเค้กความจริงอันนี้ดับสองแต่เราหยิบอันไหนได้ก็รีวิวไปก่อน ขอกดก่อนนะ อันนี้เป็นกดแบบไม่มีเสียงก่อนนะ เพราะว่าเราเล่นไปจ้า <laughs> นั่นแหละก็กดไปเลยจ้าทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงของมันนะ เสียงสดของมันนะคะ ฟินมาก
สี่
บอกเลยนะ ฟินมาก ฟินสุดๆ ไปเลย อันต่อไปนะคะจะเป็น นี่ อันนี้มันอาจจะกดช้าหน่อยนะ เพราะว่ารูมันเล็กมาก แต่เสียงมันฟินมาก อันเนี้ย เสียงโคตรดังอะ
ไม่ได้
แต่ดีนะอันเนี้ย
ไม่ได้นะ
อืม มากดกันเลย โอ้คือฟินมากอะ แต่มันแค่ปุ่มเล็ก คือได้ยินเสียงแบบฟินมากเลยใช่ปะ ไปไป ต่อไปก็จะเป็น รับอีส ไปเลย กดอันนี้ก่อน
อันนี้กดไม่ได้
เบาๆหน่อย เดี๋ยวเรามาดูเสียงที่มันจะดังกัน
นี่
เบาๆหน่อยก้าว ไปเลย ก็เสียงนี้ก็จะฟินเลยนะ อันนี้นะคะเราบอกเลยนะ ขอกดแค่สองทีเพราะว่ามันไม่ดีเลย ไม่ค่อยได้ยินเลยใช่ไหม อืม อันนี้ก็เหมือนกันก็ผ่านไปนะกัน อันนี้ก็เหมือนกันก็ผ่านไป เหลืออีกสองอันสุดท้ายนะคะ ก็จะมารีวิวเลย อันนี้คือไม่มีเสียงนะ เดี๋ยวค่อยด้านปอแปะปอแปะนะ แล้วก็ไม่รู้มันเรียกด้านอะไร ก็เรียกนะปอแปะปอแปะเพราะมันดังไง ไม่ฟินเลยอะ
เอาเอาโทรศัพท์ไปให้แม่
นะคะทุกคนก็อันนี้ก็ไปเลย อันนี้นะ ไดโนเสาร์นะคะ พอดีเมื่อกี้เกิดปัญหาแม่มาแทรกนะคะ แต่สต็อปทันจ้า อันนี้ ไม่มีเสียงเลยเพราะเรากดด้านที่ไม่ได้ดังปะแปะปะแปะอ่ะปะแปะอีกแกจ้า ก็จะมา
อันนี้ไม่มี เอามีลูกแก้ว
ไม่ได้ยินเลยอ่ะ เออนั่นก็ผ่านไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะทุกคน ฝากกดใจกดติดตาม กดแล้วก็เอิม subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะ กดด้วยนะ กดไลค์ด้วย บ๊ายบายนะคะ